ตามที่หลายๆคนนะครับและก็ประชาชนสงสัยเรื่องของการทำงานของกตกกตว่าว่ารู้สึกความรู้สึกของประชาชนนะครับในผมเองเนี่ยในฐานะความรู้สึกของประชาชนก็มีความรู้สึกว่ากกตเองนะครับทำงานไม่โปร่งใสไม่ชัดเจนแล้วก็ไม่ได้ตรงไปตรงมานะครับไม่ได้ตรงไปตรงมาซึ่งมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เราเห็นซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้ก็ไปทำให้ความไม่พอใจนะครับว่ากับประชาชนจึงมีติดแฮชแท็กว่ากกตมีไว้ทำไมนะครับกกตมีไว้ทำไมซึ่งแน่นอนครับว่ากกตตามที่เราทราบอยู่นะครับว่ากกตก็เป็นองค์กรอิสระองค์กรหนึ่งนะครับซึ่งตั้งโดยคณะรัฐประหารย้ำนะครับองค์กรกกตเป็นองค์กรอิสระองค์กรหนึ่งที่ตั้งมาโดยคณะรัฐประหารนะครับเพื่อให้มาทำหน้าที่ซึ่งแน่นอนครับว่าองค์กรอิสระต่างๆที่ตั้งโดยคณะรัฐประหารส่วนใหญ่ประชาชนจะพุ่งเป้าและก็ประชาชนจะมองว่าเอ๊ะองค์กรอิสระเหล่านี้ทำงานอิสระจริงหรือเปล่านะครับจริงหรือเปล่าหรือทำงานรับใช้ใครหรือเปล่าเพราะจาก ข้อมูลที่ผ่านมาเหมือนกับองค์กรอิสระพวกนี้นะครับทำงานมาเพื่อรับใช้ใครบางคนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่ารับใช้บางบางคนหรือเปล่าแต่การกระทำมันทำให้ประชาชนคิดแบบนั้นทำให้ประชาชนคิดไปอย่างนั้นนะครับว่าเอ๊ะทำงานรับใช้ใครหรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้ก็ทำให้เป็นที่ไม่พอใจของประชาชนอย่างมากแต่ล่าสุดนี้นะครับก็มีข่าวออกมานะครับว่า ศาลนะครับได้รับนะครับได้รับฟ้องนะครับกรณีที่มีบุคคลเนี่ยไปยื่นนะครับไปยื่นที่ศาลคดีทุจริตนะครับ ไปยื่นที่คดีศาลอาญาทุจริตนะครับและประพฤติมิชอบกลางเนี่ยนะครับไปยื่นร้องกกตนะครับไปยื่นร้องกกตและศาลก็ได้มีคำสั่งรับเอาไว้แล้วด้วยครับอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังข้อมูลข่าวตรงนี้นะครับว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นมันก็ยื่นยื่นยังไงครับยื่นฟ้องนะครับเจ็ดกกตจัดเลือกตั้งโดยทุจริตกลั่นแกล้งพิธาศาลนัดฟังคำสั่งแปดสิงหานะครับก็คือแปดสิงหาเนี่ยศาลนัดฟังคำสั่งก็คือมีการรับและศาลก็มีการนัดฟังคำสั่งด้วยนะครับ ยื่นฟ้องเจ็ดกกตเนี่ยจัดเลือกตั้งโดยทุจริตกลั่นแกล้งพิธาศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางมีคำสั่งให้รับคดีไว้เพื่อตรวจฟ้องนะครับให้นัดฟังคำสั่งแปดสิงหาคมก็คือว่านะครับ เรียกว่ารับคดีเอาไว้นะครับแล้วก็จะทำการตรวจฟ้องนะครับเพื่อตรวจฟ้องนะครับว่าเอ๊ะคำฟ้องนะเป็นยังไงอะไรไงเข้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเมื่อวันที่สิบแปดกรกฎาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย นายยงยุทธนะครับเสาแก้วสถิตอาชีพทนายฟาร์มยื่นฟ้องนายอิทธิพรบุญประคองกับพวกรวมเจ็ดคนในฐานความผิดเป็นเจ้าพนักงานของรัฐกระทำการในฐานะเจ้าพนักงานของรัฐโดยทุจริตเจตนาร่วมกันออกประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพศสองห้ หกหก โดยคำฟ้องระบุว่าโจทก์เป็นหนึ่งในจำนวนคนไทยหลายหมื่นคนที่ลงคะแนนเลือกตั้งผู้สมัครสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งและแบบบัญชีรายชื่อ เขตแปดมีนบุรีกทมสังกัดอยู่ที่พรรคก้าวไกลเช่นเดียวกับประชาชนชาวไทยผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งทั่วประเทศที่เลือกนะครับผู้สมัครพรรคก้าวไกลรวมมากกว่าสิบสี่ล้านคนเมื่อวันที่สิบสี่พฤษภาคมสองห้าหกโดยคาดหวังว่าพรรคก้าวไกลจะได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลและได้นายพิธาริมเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคซึ่งมีความรู้ความสามารถเหมาะสมที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีบริหารประเทศไทยคนต่อไป โจทก์จึงเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในคดีนี้จำเลยที่หนึ่งเป็นเจ้าพนักงานของรัฐดำรงตำแหน่งประธานกกต.ผู้บังคับบัญชาสูงสุดของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งและคณะกรรมการ การเลือกตั้งมีอำนาจหน้าที่นะครับตามกฎหมายหลายฉบับเช่นตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพศสองห้าหกศูนย์ตามพรปว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งพศสองห้าหกศูนย์ตามพรปว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพศสองห้าหกหนึ่งที่มีหน้าที่กำกับดูแลงานในความรับผิดชอบของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งและของคณะกรรมการการเลือกตั้งให้เป็นไปตามอำนาจหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ จำเลยที่สองถึงที่หกเนี่ยเป็นกรรมการการเลือกตั้งโดยมีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายหลายฉบับเช่นเดียวกับจำเลยที่หนึ่งและที่สองเป็นเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งและนายทะเบียนพรรคการเมืองมีหน้าที่กำกับดูแลงานโดยทั่วไปงานธุรการของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบประกาศและมติของคณะกรรมการการเลือกตั้ง งานในหน้าที่นายทะเบียนพรรคการเมืองกำกับดูแลพรรคการเมืองการดำเนินกิจการกิจกรรมของพรรคการเมืองโดยจำเลยที่เจ็ด ขึ้นการ บังคับบัญชากับจำเลยที่หนึ่งระหว่างวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมหกหก นะครับต่อเนื่องจนถึงสิบสามกรกฎาคมหกหกเวลากลางวันและเวลากลางคืนวันเวลาใดไม่ปรากฏชัด จำเลยที่เจ็ดได้บังอาจกระทำผิดเป็นเจ้าพนักงานของ ของรัฐกระทำการในฐานะเจ้าพนักงานของรัฐโดยทุจริตเจตนาร่วมกันออกประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งสสพศสองห้าหกหกในราชกิจจานุเบกษาโดยจำเลยที่หนึ่งเป็นผู้ลงนามในประกาศดังกล่าวกำหนดวันรับสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งแบ่งเขตนะครับเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อตลอดจนรายละเอียดต่างๆที่เกี่ยวข้อง โดยจำเลยที่ โดยจำเลยทั้งเจ็ดเนี่ยนะครับโดยทุจริตเจตนาร่วมกันแบ่งเขตเลือกตั้งทั่วประเทศออกแบบบัตรเลือกตั้ง ทั้งการเลือกสส ทั้งแบบแบ่งเขต เลือกตั้งและแบบบัญชีรายชื่อให้แตกต่างจากการเลือกตั้งหลายๆครั้งที่ผ่านมา พิมพ์บัตรเลือกตั้งเกินฝ่าจำนวนประชาชนที่มีใช้สิทธิ์เลือกตั้งมากกว่าเจ็ดล้านใบทำให้ผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสสตลอดจนประชาชนผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งทั่วประเทศไม่เข้าใจหรือสับสนวุ่นวายรวมทั้งออกระเบียบประกาศต่างๆในลักษณะทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยให้พรรครัฐบาลเดิมชนะ ตามเลือกตั้งและได้กลับมาเป็นรัฐบาลอีกครั้งหรือเป็นรัฐบาลสมัยที่สอง จำเลยทั้งเจ็ดก็ยอมรู้อยู่แก่ใจว่าการเลือกตั้งประชาชนนิยมฝ่ายรัฐบาล น้อยกว่าฝ่ายค้าน โดยก่อนขณะหรือหลังการรับหรือรับ หรือ อ่า หรือหลังการรับรับเลือกตั้งสส ทั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งและแบบบัญชีรายชื่อของแต่ละพรรคการเมือง จำเลยทั้งเจ็ดมีหน้าที่ตรวจสอบคุณสมบัติของนายพิธาริมเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลหรือผู้สมัครรับเลือกตั้งทุกคนว่าผู้ใดไม่มีคุณสมบัติและขาดคุณสมบัติที่จะสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสตามกฎหมายแต่จำเลยทั้งเจ็ดหาได้ทำการอำนาจหน้าที่ของพวกตนไม่จนปล่อยล่วงเลยมาจนถึงวันเลือกตั้งทั่วไปคือวันที่สิบสี่พฤษภาคมมีนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะผู้สมัครรับเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง มายื่นคำร้องต่อจำเลยทั้งเจ็ดกล่าวหาว่านายพิธาริมเจริญรัตน์ถือหุ้นสื่อ ไอ ที วี จำจำนวนเพียง ประมาณ สี่จุดสอง หมื่นหุ้น ในจำนวนหลายล้านหุ้นนะครับซึ่งอาจหรือขาดคุณสมบัติที่จะเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และต่อมามีผู้ยื่นข้อข้อกล่าวหาในลักษณะเดียวกันอีกหลายคนแต่จำเลยก็ไม่ได้ดำเนินการสอบสวนไต่สวนและวินิจฉัยโดยพันตามกฎหมายหรือไม่ส่งเรื่องให้ศาลฎีกามีคำสั่งหรือคำพิพากษาตามกฎหมายซึ่งจำเลยทั้งเจ็ดก็ทราบดีว่าคล้ายกับกรณีที่นายชาญชัยอิสระเสนารักษ์ผู้สมัครสสจังหวัดนครนายกที่ถูกจำเลยทั้งเจ็ดคนเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งต่อมาวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกศาลฎีกามีคำสั่งคืนสิทธิ์นะครับสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งให้แก่นายชาญชัยอิสระเสนารักษ์ผู้รับสมัครเลือกตั้งเป็นสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งจังหวัดนครนายก กรณีถูกกล่าวหาว่านายชาญชัยถือหุ้นสื่อเพียงประมาณสองร้อยหุ้นในจำนวนหลายล้านหุ้น ทั้งโจทก์ได้ส่งหนังสือคัดค้านและชี้แจงให้จำเลยที่หนึ่ง สองฉบับนะครับจำเลยที่หนึ่ง สองฉบับลงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกหก จำเลยทั้งเจ็ดได้มีหนังสือด่วนที่สุดไปถึงนายชาญชัยและผู้เกี่ยวข้องแจ้งคำสั่งศาลฎีกาคืนสิทธิ์ให้แก่นายชาญชัยดังกล่าวทั้งนายพิธาเคยเป็นสสมาแล้วสี่ปีหรือหนึ่งสมัยจนครบวาระครั้งนี้เป็นการสมัครรับเลือกตั้งเป็นครั้งที่สองนายพิธาการกระทำของจำเลยทั้งเจ็ดดังกล่าวข้างต้นที่ไม่รีบดำเนินการไต่ สืบสวนไต่สวนวินิจฉัยหรือส่งศาลฎีกามีคำสั่งหรือคำพิพากษาต่อไปตามกฎหมายกรณีที่นายพิธาถูกร้องเรียนดังกล่าวจึงเป็นการปฏิบัติหรือละเว้นหรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบโดยหรือโดยทุจริตทำให้นะครับบุคคลอื่น คือโจทก์หรือนายพิธาได้รับความเสียหาย จำเลยทั้งเจ็ดนะครับซึ่งเป็นเจ้าพนักงานของรัฐกระทำการในฐานะเจ้าพนักงานของรัฐโดยทุจริตเจตนาร่วมกันประกาศนะครับผลการเลือกตั้งสสทั้งจำ ผลการเลือกตั้งสสจำเลยทั้งเจ็ดมีพฤติกรรมที่น่าเคลือบแคลงสงสัยหลายประการเช่นการประกาศผลการเลือกตั้งได้ช้าฝ่าที่ควรจำควรจะควรจำเลยทั้งเจ็ด นะครับ ประกาศผลการเลือกตั้งได้ช้าฝ่าที่ควรนะครับจำเลยทั้งเจ็ดเนี่ยปฏิเสธไม่รับการช่วยเหลือ จากหน่วยงานองค์กรเอกชนและไม่เลือกใช้การสื่อสารที่ทันยุคทันสมัยแต่อย่างใดโดยผลการเลือกตั้งสสเมื่อวันที่สิบสี่พฤษภาคมปรากฏว่าประชาชนผู้มีสิทธิ์ออกเสียง เลือกตั้งฝ่าสิบสี่ล้านคนนะครับทั้งโจทก์และเลือก ทั้งโจทก์ด้วยเลือกพรรคก้าวไกล จนพรรคก้าวไกลได้สสมากเป็นอันดับหนึ่งคือได้จำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคน โดยโจทก์และผู้ลงคะแนนเสียงเลือกนายพิธาและพรรคก้าวไกลเหตุเพราะเห็นว่านายพิธาเป็นผู้มีความรู้ความสามารถสูงเพราะสมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีโดยมุ่งหวังจะให้พรรคก้าวไกลเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลและนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป แต่จำเลยทั้งเจ็ดโดยทุจริตเจตนาร่วมกันกลั่นแกล้งนายพิธาโดยการประชุมวินิจฉัยลงมติหรือมีความเห็นนะครับร่วมกันส่งเรื่องที่นายพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลถูกร้องเรียนว่าถือหุ้นสื่อ ไอ ที วี ต่อศาลรัฐธรรมนูญหรือนะครับศาลการเมืองอย่างเร่งด่วน อย่างเร่งรีบเพื่อให้วินิจฉัยว่านายพิธาไม่มีคุณสมบัติหรือขาดคุณสมบัติที่จะรับสมัครเลือกตั้งเป็นสสเพราะถือหุ้นสื่อนะครับและขอให้นะครับ เพิกถอนสิทธิการเลือกตั้ง โดยจำเลยทั้งเจ็ดมิได้ ดำเนินการสืบสวนไต่สวนและวินิจฉัยให้ละเอียดรอบคอบเสียก่อนตามอำนาจหน้าที่หรือตามขั้นตอนของกฎหมายแต่อย่างใดอันเป็นการดำเนินการก่อนหรือขณะวันโหวตเลือกนายพิธาลิ้มเจริญลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองห้าหก เพื่อลดความน่าเชื่อถือของนายพิธาและพรรคก้าวไกลต่อสมาชิกรัฐสภาทั้งที่นายพิธาเป็นสสมาจนครบหนึ่งสมัยหรือสี่ปีแล้วที่ผ่านมา ก็ไม่เคยมีผู้ใดร้องคัดค้านแต่อย่างใดจึงเป็นการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบโดยทุจริตทำให้บุคคลอื่นคือโจทก์และนายพิธาได้รับความเสียหายเหตุเกิดที่แขวงทุ่งสองห้องนะครับเขตหลักสี่กรุงเทพมหานครศาลคดีนะครับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางมีคำสั่งให้รับคดีไว้ตรวจฟ้องให้นัดฟังคำสั่งหรือคำพิพากษาวันที่แปดสิงหาเวลา เก้าจุดสามศูนย์ น.อันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้อย่างที่บอกว่าประชาชนมีข้อสงสัยในเรื่องของพฤติกรรม ของกกตนะครับที่ทำงานไม่โปร่งใสไม่ชัดเจนและไม่ตรงไปตรงมาและก็มีความรู้สึกและสงสัยว่าเอ๊ะกกตเนี่ยนะครับทำหน้าที่นะครับเป็นองค์กรอิสระแต่ทำตัวเหมือนไม่อิสระเหมือนกำลังรับใช้ใครบางคนหรือเปล่าหรือรับใช้อะไรหรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับว่าทำไมถึงประชาชนสงสัยเพราะเหตุผลเพราะว่ากกตเองเราก็ต้องยอมรับอย่างว่ากกตได้รับการแต่งตั้งมาจากคณะรัฐประหารหรือคนที่ทำรัฐประหารแต่งตั้งกกตขึ้นมาและกกตทำหน้าที่เนี่ยทำให้ประชาชนมีความรู้สึกไม่โปร่งใสไม่ชัดเจนนะครับจึงเป็นที่มานะครับแฮชแท็กที่ติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองว่ากกตมีไว้ทำไมและก็นี่เป็นอีกหนึ่งสถานการณ์ที่วันนี้นะครับมีประชาชนได้แสดงออกมาให้เห็นแล้วว่าวันนี้จะไม่ยอมให้กกตได้ทำใช้อำนาจหน้าที่ของตัวเองในทางที่มิชอบซึ่งแน่นอนครับงานนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าวันที่ แปด สิงหาเวลา เก้านาฬิกานะครับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางเนี่ยนะครับจะมีนะครับคำสั่งไปอย่างไรนะครับก็คงต้องมารอดูกันแต่งานนี้ก็คงต้องบอกว่านะครับกกตเองนะครับไม่ได้เป็นที่ไว้วางใจของประชาชนกกตไม่ได้เป็นที่เขาเรียกว่าทำงานให้ประชาชนได้นะครับไว้เนื้อเชื่อใจได้เลยคิดดูเอาละกันครับว่านะครับนโยบายของนะครับกกตเองนะครับยังต้องเอาคำว่าโปร่งใสออกนั่นก็ทำให้ประชาชนก็คิดว่าเอ๊ะเพราะกกตเนี่ยนะครับไม่ได้โปร่งใสไม่ได้ชัดเจนหรือเปล่าเลยต้องเอาคำว่าโปร่งใสออกเพราะว่าตัวกกตเองไม่ได้โปร่งใสไม่ได้ชัดเจนเลยเอาคำนี้ไว้ไม่ได้นะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวก็ต้องรอดูนะครับว่าวันที่แปดสิงหาเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางจะมีคำสั่งไปทางไหนมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ